ด้านขวา
อ้าววันนี้มาดูปลาโลมานะครับ
และเท้าซ้ายจะอยู่บนหลังของ dolphin ด้านซ้าย และ speed ตัวออกไปข้างหน้าครับ และชุดนี้มาในนามของสุวัฒน์ครองชื่น
นะครับคนในค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับวันนี้
เทรนเนอร์ของเราทุกคน มีความสามารถที่จะขึ้นไปยืนบนหลังโลมาได้ trick พิเศษ แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่าตอนนี้กำลังจะเป็นการโชว์พิเศษนะครับคน
แล้ววันนี้ เรามาดูผลงานของเขา
ยืนบนโลมานะครับ
จะร่วง จะตกจะยืนได้อย่างสง่างามหรือไม่ ตามไปดูกันเลยครับ อันตราย โลมาสองกับเทรนเนอร์เพียงหนึ่งครับ ซาดาดา ปีนปีนชีวิตผมมีโลมาพาไปจะไปที่ใดโลมาพาไปเฮ้อ เอาละครับ จะออกซิ่งไปด้วยกันนะฮะ จาดาจาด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 า ตาดีตาดีดา ปีนปีนตาดาดาดา ตาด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 ายาวโอเอซิสซีเวิลด์โลมาไทยโชว์ Chanthaburi โอ้นายหล่อมากเลยครับ นายหล่อมากครับ โอ้โห อ้าวบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ โอ้โห ยกล้อแถมพับอีกต่างหากนะคะ และการแสดงของเราก็จบลงตรงนี้ค่ะ สิ่งสนุกสุขสันต์นกเอ